ค่ะ มื้อนี้เจ้บลทำกินจะพามาอ่อมม้ามเนาะค่ะ เฮามาตำพริกแกงกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้ว ใส่ข่าใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยตะไคร้ที่หั่นไว้เนาะค่ะ ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปค่ะ พริกแห้ง พริกสด ค่ะ ส่วนผสมเฮาก็ใส่ลงไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาจะโขลกพริกแกงกันเลยค่ะ ค่ะ การโขลกพริกแกงเนาะค่ะ พี่น้องคนไหนจะใส่ทีละอย่างก็ได้เนาะค่ะ ใส่ตามที่สะดวกเลยเนาะค่ะ อันนี้เจ้บลทำกินจะใส่ลงไปหมดทีเดียวค่ะ ตำรอบเดียวจบค่ะ ค่ะ พริกแกงของเฮาก็ตำละเอียดได้ตามที่พอใจแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปลงมืออ่อมกันเลยค่ะ ม้ามของเฮาก็อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้ว ใส่พริกแกงที่เฮาโขลกลงไปเนาะค่ะ ค่ะ สูตรนี้ค่ะ พี่น้องคนไหนชอบก็เอาไปลองทำเบิ่งเนาะค่ะ สูตรสไตล์เจ้บลทำกิน สไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะ ตามที่เฮาชอบเลยเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูด ต้นหอม ผักอีตู่หรือใบแมงลักนั่นเองค่ะ ตามก็จะมีใบนางเลิศนำเนาะค่ะ ใส่เพิ่มความหอมค่ะ และดับคาวได้ดีเนาะค่ะ ใส่มะเขือลงไปนำค่ะ พี่น้องคนไหนชอบผักหยังก็ใส่ลงไปค่ะ เมนูทุกอย่างอะแดปได้เนาะค่ะ ดัดแปลงได้ตามที่พอใจเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยผงนัวเนาะค่ะ ผงนัวหรือผงอร่อยนั่นเองค่ะ ค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปเนาะค่ะ อันนี้เป็นความอร่อยเลยเนาะค่ะ ค่ะ เราจะคนส่วนผสมเข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะตามด้วย พี่น้องคนไหนจะใส่ข้าวคั่วหรือข้าวเบือก็ได้เนาะค่ะ ตามที่เฮาชอบเลยเนาะค่ะ เมนูอ่อมม้ามเนาะค่ะ ถ้าเฮาใส่ผักนางเลิศลงไป เพิ่นจะชูกลิ่นได้ดีค่ะ ชวนรับประทานเนาะค่ะ จุดไฟได้เลยค่ะ จุดไฟตั้งเตาได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะใส่พริกลูกโดดลงไปนำเนาะค่ะ เพิ่มความหอมเวลาเฮากินเนาะค่ะ เวลาเฮากินโดนเพิ่นถึงจะหอมขึ้นจมูกเลยเนาะค่ะ ค่ะ คนๆ ให้เพิ่นเข้ากันแล้ว เฮาจะปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ หม้อแกงของเฮาก็เดือดดีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาคนเบิ่งค่ะ ค่ะ คนเบิ่งเนาะค่ะว่าความข้นที่เฮาใส่ข้าวคั่วลงไปนี่พอดีหรือยังเนาะค่ะ แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะ ค่ะ พอชิมรสเบิ่งได้ตามที่พอใจแล้ว เราจะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักนางเลิศ ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ จะใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้ว เราจะคนให้เพิ่นยุบเนาะค่ะ คนเพิ่นยุบดีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมหอมหอมมากเลยค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องคะ ค่ะ อ่อมม้ามของเจ๊บลทำกิน น่ากิน น่ากินค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเจ๊บลทำกินในคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊บลทำกินนำเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปเมนูต่อไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ